ขอแทนด้วยนะคะ
อุ้ย เสียดายแน่นอน
อืมทะเลนี่มันก็เต้นอยู่นะนาทาเลีย
หรือไม่เสียดาย โล่งมั้ง
ว้ายรู้ โอเค วันนี้นาทาเลียทำผัดผักบุ้งกับมารินนะคะ
ใช่มะลิจะทำ dancing show นาตาเลียทำ cooking show โอเคเราเริ่มใหม่
อืม
แล้วมะลิจะทำ
แต่ตอนนี้เรารอพี่เจ
เป็นกับ story
เดี๋ยวเราจะไปรับพี่เจข้างล่างนะคะ แล้วก็ค่อยมาเริ่ม
อ่ะ
ลืมมันเปิดไฟแล้ว
สบายสบาย ถูกใจก็คบกันไป คบกันไป เพราะฉันเป็นคนไม่สนอะไร ไม่เคยคิดกวนใจใคร สบายสบาย หากเราก็ชบกันไป <laughs> อ่านภาษาคาเพียงความรักและจริงใจ ไม่เคยต้องการอะไร
เราหั่นผักบุ้งแล้วนะล้างให้เสร็จให้สะอาด
ต้องการอยู่ ไม่ง่ายขนาดนี้หรอก
แล้วก็หั่นพริก กับ กระเทียมนะคะอ่านาทาเลียจะมีมี a little fun fact
โอเค
แม่เอ้ยแม่นาทาเลีย
สบายแล้ว Number nine, when you come back. And you have to touch the blue button on the door. You'll understand.
Yeah, I'm gonna.
Or else you can call me. <laughs> ทำไมเพลงอันนี้มันมาเพลงแรกเลย โอ๊ย มะลิลืมไลฟ์วันนี้ทุกคนเห็นตูดมะลิเหรอ รับคน โอ้ยลืมอยู่เขาไม่อยู่คนเดียว Wait มันมีเพลงหนึ่งที่แบบ Wait มะลิจะหาถึงเจอ ทุกคนอย่าเพิ่งไปนะ เดี๋ยวนาตาเลียกลับมาค่ะ นาตาเลียจะกลับมาค่ะ มะลิอ่านไม่รู้เรื่องค่ะ ขอโทษนะคะ เดี๋ยวมะลิกำลังหาเพลง